ผลสอบออกแล้วคะแนนตามนี้เลยนะนักเรียน
โหซีนได้คะแนนเต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ข้อสอบมันง่ายนี่ ตั้งแต่ได้แว่นวิเศษมาเนี่ย ชีวิตก็สบายขึ้นเยอะเลย
นั่นไงว่าแล้วเชียว
โอ้ยเจ็บจังเลย
เปลี่ยนแว่นก่อนเลยดีกว่า อ่ะซีนขอโทษนะ
อืม เดินยังไงเนี่ย
พอดีรีบน่ะก็เลยไม่ได้ดูทาง
อืม ไปแล้ว
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อีกสิบนาทีจะหมดเวลาสอบแล้วนะนักเรียน
ทำได้เยอะเลยเนี่ย
ทำไมมันไม่เฉลยคำตอบเนี่ย แว่นเป็นอะไร
เสร็จแล้ว เลิกคิดจะโกงแล้วก็กลับมาตั้งใจเรียนได้แล้วนะซีน
เฮ้ย แว่นเป็นอะไรเนี่ยทำข้อสอบไม่ได้เลย
ซูกัสหยุดเล่นแล้วทำการบ้านก่อนลูก
ไม่ทำหนูไม่อยากทำการบ้าน
ดื้ออีกแล้วนะเตตัสพาน้องทำการบ้านเลย
ไม่ทำครับผมก็ขี้เกียจเหมือนกันเล่นกันไหมกัน
เด็กสองคนนี้ดื้อจริงๆเลย ต้องจัดการซะหน่อยแล้ว
สุกัสกินอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
เด็กๆ แม่ซื้อตุ๊กตามาให้ใหม่
ตัวอะไรอะคะแม่
นี่เลยตุ๊กตาผีอะเตตัส
อีไปเลยไม่เอา
ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ยแม่จะให้จัดการเด็กดื้อ ถ้าใครดื้อนะโดน
ไม่มีอยู่จริงหรอกตุ๊กตาผีสิงอะ
อืม ได้
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องนอนกันละ นี่มาสุกัส แค่นี้ก็จบแล้วเข้าบ้านกันสุกัส เฮ้ยแม่แม่ผีหลอก
ช่วยด้วยค่ะแม่ ซูกัสเตตัสเป็นอะไรกันลูก
ผีหลอกค่ะช่วยด้วยครับแม่ช่วยด้วย
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้วว่าตุ๊กตาจะหลอกเด็กดื้อ
ผมขอโทษครับแม่ที่หลังผมจะไม่ดื้ออีกแล้วหนูด้วยค่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวแม่จัดการให้ ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ สัญญากับแม่แล้วนะว่าจะไม่ดื้อไปเข้าบ้าน
ครับ คุณแม่คะดูนั่นสิ
ทำไงดีล่ะทีเนี้ย ซีนมากวาดบ้านอะไรตอนนี้ลูก มันดึกแล้วนะ
ทำไมล่ะครับแม่ ก็ผมเพิ่งว่างนี่
โบราณเขาบอกว่ากวาดบ้านตอนคืนเนี่ยมันจะกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้านทำให้มีปัญหาเรื่องเงินนะลูก
โอ้ยแม่ ผมไม่เชื่อหรอกนี่มันยุคไหนแล้วแม่ กวาดต่อดีกว่า
แม่เตือนแล้วนะ ไม่เชื่อแม่ก็ตามใจ
เฮ้ยเงินแม่ช่วยหนูด้วยค่ะแม่
เป็นอะไรเมเสียงดังแต่เช้าเลย
ก็หนูเพิ่งกดเงินมาไว้ในกระเป๋าเนี่ยแล้วเงินมันก็หายไปหมดเลยค่ะ
เป็นไปได้ยังไงหรือว่าเมื่อคืนมีขโมยเข้าบ้าน
ไม่มีหรอกแม่ บ้านเราอ่ะล็อกแน่นหนาขนาดนี้
เฮ้ยทำไงดีล่ะเงินเยอะด้วยเนี่ย
คิดสิคิดไม่เอาไปเก็บไว้ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะแม่เมื่อคืนน่ะหนูเดินเข้ามาใช่ไหมแล้วเอาวางกระเป๋าไว้ตรงเนี้ยไม่ลืมแน่นอน
เมื่อคืนอ๋อเป็นเพราะสิ่งกวาดบ้านแน่เลยเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ซีนทำไมไม่เชื่อแม่เนี่ยทำคนอื่นเขาซวยไปด้วยเลย
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ขอโทษ
ขอโทษอะไรแม่มาขอโทษอะไรขอโทษแล้วเงินมันจะกลับมาไหม
ไปย่างสิพี่เตตัส
พี่ขอพี่ขอ
เสียงซูกัสนี่
ไม่เอาหนูจะเอาใบนี้พี่ขอ พี่
โอ้โหเงินเต็มเลย
พอแล้วไม่ต้องแย่งกันเงินตกอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ยครบแล้ว
โชคดีนะเนี่ยเงินน่ะตกอยู่หน้าบ้านถ้าตกที่อื่นน่ะคงไม่ได้คืนแน่คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะแม่
สรุปโดนบ่นฟรีเหรอเนี่ย
นักเรียนวันนี้จะมาสอบท่องกลอนกันพร้อมกันแล้วใช่ไหม ดีมากเลยคนแรกเลยเด็กชายซีน
สกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวงพวงพยอม ใครฟังลมเมินหน้าละอาเอย
เก่งมากเด็กชายซีนผ่าน
ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม
ไม่เหมือนแมงพจมานที่หวานหอม
เก่งมากซูกัสคนต่อไปเด็กชายเตตัส
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอผ่านไหมครับครู
ไม่ผ่านเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ขโมยนำทางหน่อยครับ โชคดีจังเลย
เฮ้ยขนมหายไปไหนหมดเนี่ย ของฉันนี่เลย เฮ้ย เฮ้อเกือบไปแล้วเรา หืม คิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว อ่ะ นี่ ฉันให้
ขอบคุณครับ
<laughs> หลอกง่ายจริงๆ
อืมอร่อยจังเลย
อ้าว เฮ้ย กลายเป็นแบบนี้ไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
หืมหมึกกรุบอร่อยจังเลย
พี่เมย์ขอกินบ้างสิ
ไม่ได้หรอกน้องสุกัสกรุบเนี่ยมัน
พี่เมย์ใจร้ายไปฟ้องแม่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิสุกัสเดี๋ยวก่อน
คุณแม่คะ พี่เมย์ไม่แบ่งของให้หนู
ทำไมเมย์ทำตัวแบบนี้เนี่ย กับน้องแท้ๆก็ยังหวง แบบนี้ต้องจัดการหน่อยแล้ว มานี่เลยเมย์ทำอะไรน้องไว้ฮะ
โอ๊ยหนูเจ็บนะแม่ แม่
บอกแม่มาสิทำไมไม่แบ่งของกินให้น้อง แม่บอกแล้วว่าพี่น้องต้องแบ่งของกินกันไงล่ะ
หมึกกรุบนี่เหรอคะแม่
ใช่อันนี้ไหมซูกัส
ใช่ค่ะ
คุณแม่ลองชิมดูก่อนสิคะหมึกกรุบเนี่ยมันเผ็ดมากเลยนะขนาดหนูกินน่ะยังเผ็ดเลยสุกัสกินไม่ได้หรอกค่ะ
หืมมันเผ็ดจริงๆด้วย ซูกัสกินไม่ได้หรอกนะแบบเนี้ย
ที่หนูไม่ให้น้องกินก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ
โอ้ว่าไปมันก็เผ็ดจริงๆด้วยแม่ขอโทษนะว่าไปหมึกกรุบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแม่ขออีกห่อนะเมย์
ได้ค่ะแม่
ไม่แบ่งหนูเลย
ซูกัสกินไม่ได้หรอกลูกมันเผ็ดโอ้ยเผ็ดมาก
หยุดก่อนอย่าไปไหน
หยุดไม่ได้หรอกถ้าหยุดก็โดนกินนะสิ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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 ก่อน กินแต่คนน่ะไม่เบื่อบ้างเหรอเดี๋ยวฉันน่ะจะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยดีไหม มามามาจับมือกันมาเร็วมามามาเร็วค่ะ นี่เลย เค เอฟ ซี เนี่ยแหละอร่อยมาก เอาเลยเอาเอา เฮ้ยอย่ากินหมูมามกินแบบคนสิกินเล็กๆชิ้นเล็กๆเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงอืมเป็นไงอร่อยสิค่อยๆกินค่อยๆกิน โอ๊ยอันนั้นอะมันวิงแซ่บลืมบอกไปมันเผ็ดใช่ไหมน่ะนี่อาน้ำน้ำ ต่อไปเนี่ยอยากกินคนอีกล่ะนี่อาใส่กันใส่กัน